สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่า Channel ยินดีเข้ามาชมช่องมอคค่านะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ FC ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า และเพื่อนที่กำลังจะเข้ามาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่านะคะ มีอาหารบ้านๆจะมานำเสนอนะคะ วันนี้จะทำลาบปลานะคะ เป็นปลาสร้อยนะคะ เป็นปลาสร้อยตัวใหญ่ๆ ภาคอีสานเขาจะเรียกว่าปลาสร้อยนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นตัวแบนๆน่ะนะคะ มันคือปลาสร้อยนะคะ เพื่อนๆทุกคน แต่ก่อนที่เราจะลาบปลานี้นะคะ เราต้องมีผักก่อนนะคะ ที่สำคัญนะคะคือผักนะคะ ถ้าเราลาบแล้วไม่มีผักข้างเคียง ไม่มีผักทานคู่กับลาบปลาด้วยมันก็จะไม่อร่อยนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำนะคะพืชผักสวนครัวนะคะ ก็จะมีแตงกวานะคะ มีแตงอ่อนเป็นแตงร้าน แต่เป็นแตงอ่อนเป็นลูกอ่อนๆนะคะ ก็จะมีมะเขือเปราะที่เก็บมาจากต้นของเราเลยนะคะ ในสวนของเรา แต่แตงกวานี้ไปซื้อเขามานะคะ ล้าง 3-4 น้ำนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนี้ก็ปลูกเองนะคะ ตอนที่เก็บไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู เพราะตอนที่เก็บนี้ฝนจะตกค่ะ ตอนที่ไปเก็บถั่วนี้ฝนจะตกนะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ก็เลยเอามาถ่ายตอนที่จะเอามาวางเป็นผักข้างเคียงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวจากต้นนะคะ มะนาวจากต้นนี้ก็ดกมากนะคะ แต่เก็บมาแค่2ลูกก็พอนะคะ เวลาเราจะทำอะไรเราก็วิ่งไปเก็บจากต้นๆสดๆมาเลยค่ะ จากต้นสดๆมาเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ พืชผักที่วันแนะนำวันนี้ก็จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ อย่างมะเขือเปราะนี่นะคะ ลองไปทานดูนะคะ จะได้ประโยชน์มาก มะนาวนี่ก็วิตามินซีเยอะ ทุกอย่างที่เป็นผักอยู่ตรงนี้นะคะ มีกากใยสูงนะคะ รับประทานแล้วนะคะ จะมีกากใยสูง มีไฟเบอร์สูงนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะ ปรับสมดุลได้นะคะ ขับถ่ายคล่องอะนะคะ ผิวพรรณผ่องใสนะคะ การที่เราทานผักนะคะ จะมีกากใยสูง รับประทานแล้วก็จะแบบสบายนะคะ แบบสบายๆไม่ถึงกับอึดอัดนะคะ การที่เราทานผักอยู่นั้นนะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็เลยเอาของดีมีประโยชน์มาแนะนำก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังสับปลาไว้แล้วค่ะกำลังจะไปลาบปลามาเป็นผักข้างเคียง อันนี้คือผักข้างเคียงก็เลยเอามาแนะนำก่อนนะคะ เป็นแตงกวาสดๆเลยนะคะ แต่เขามาขายให้นะคะ แตงกวาแต่เป็นอันนี้นะคะ เป็นถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเปราะนี่นะคะ ของเราเองนะคะ ตอนที่ไปเก็บเป็นฝนตกก็เลยไม่ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็มีของดีมีประโยชน์มาแนะนำเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแค่ผักนี่แหละค่ะ ปลากำลังจะลาบอยู่ยังไม่ได้ลาบนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็เลยเอาผักนี่แหละค่ะมาแนะนำก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ